สวัสดีค่ะ ทำไมต้องใส่หมวกด้วยเนี่ยป้ากบ <laughs> พี่กบจะมาสมมติว่าถ้าเราจะต้องไปแต่งหน้านะคะ แต่ว่ามันไม่มีแสงคือมันเป็นแบบบรรยากาศแบบไฟไม่ค่อยชัด หรือว่ามัวมัวสลัวสลัวอย่างเงี้ยค่ะ เราจะแต่งยังไงที่แบบแต่งหน้าออกมาแล้วแบบว่ามันก็สามารถที่จะปังแล้วก็ไปต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สมมุติสถานการณ์เอานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาที่เราแบบทาแป้งหมดแล้วเนี่ยครบหมดแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการที่เราจะเลือกลงอายแชโดว์นี่นะคะ เราจะใช้สีน้อยนะคะ คือไม่ต้องมาไล่ step 1 2 3 4 5 หลายๆสี แต่ว่าเราจะใช้สีแค่2สีเท่านั้นในการที่จะทาตานะคะ แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้ เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องใช้ตัวแมสหรือว่าหน้ากากเนี่ยเป็นตัวที่ป้องกันเรื่องเชื้อไวรัสอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเน้นก็คือที่ตานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่กบจะมาแต่งหน้า ในเรื่องของการที่ 1 เราไม่ค่อยมีแสงในการแต่งหน้า 2 ก็คือเน้นแต่งตาแล้วใช้สีน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งใช้แค่2สี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยแนะนำว่าสำหรับคนหลายๆคนนะคะ จะมีปัญหาเรื่องคือตาจะบวมใช่ไหมคะ คือบางคนเนี่ย ดวงตาเขาเนี่ยก็จะมีชั้นตาที่ชัด แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนังตาเยอะ แต่ถ้าสำหรับบางคนหลายๆคนเนี่ยจะมีพื้นที่เปลือกตาค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็หนังตาก็จะอ้วน อ้วนแล้วก็ เหมือนมันบวมอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องเลือกอายแชโดว์ให้ถูกนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตื่นเช้ามาเรามีความรู้สึกวันนี้ตาฉันบวมจังเลยแบบเมื่อคืนร้องไห้หนักมากฝันดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องใช้อายแชโดว์นะคะ หรือว่าที่ทาตาหลีกเลี่ยงที่เป็นสีมุกทั้งหมดเลย อะไรที่มันเป็น shimmer มันเป็นมุก มันเป็นความมันวาวอะค่ะ เราจะไม่ใช้แต่งตาในวันที่ตาเราบวมนะคะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นตาปะทอง <laughs> แต่ถ้าวันนี้เราตื่นเช้ามาแล้วเนี่ยตาเราบวมเรารู้แล้ว เราจะเน้นที่ทาตาต้องเป็นสีด้านหรือว่าสี matte นะคะ ซึ่งต้องไม่มีส่วนผสมของมุกเลยนะคะ พี่โกก็ยกตัวอย่างให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสีด้าน นะคะ ที่ไม่มีมุกผสมนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ สีที่เป็น shimmer ทั้งหลาย สีที่มี glitter มี shimmer มีประกาย อันนี้คือหลีกเลี่ยงการใช้ในวันที่ตาบวมนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะแต่งยังไงนะคะ ในวันที่มืด นะคะ อันนี้อำพรางความมืดนะคะ แล้วก็ตาก็บวมอย่างเงี้ยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สีที่1ที่เราจะใช้นะคะ ให้เราใช้สีอ่อนนะคะ ซึ่งไม่มี shimmer นะคะ ลงทาเต็มเปลือกตานะคะ สังเกตไหมคะว่าทุกครั้งที่พี่กบสอนแต่งหน้าเนี่ย พี่กบจะสอนให้เราเนี่ยใช้สีอ่อนนะคะ ลงให้เต็มเปลือกตาก่อน เพราะจะเปรียบเสมือนกับเป็นสีรองพื้นพื้นฐานนะคะ ปรับสีผิวอ่ะ เพราะบางคนตาสีก็หมองคล้ำ หรือว่าสีผิวอ่ะไม่ได้เรียบเนียน แต่เราสามารถที่จะใช้ที่ทาตาสีอ่อนหรือว่าสีสว่างนะคะ ลงให้เต็มเปลือกตาก่อน อันนี้เป็นหลักการในการแต่งหน้า เหมือนกับเราเตรียมผิวอะค่ะ ถ้าเราจะวาดรูปใช่ไหมคะ เราก็ต้องเตรียมผืนผ้าใบใช่ไหมคะ ให้มันเรียบกลางให้มันตึง ดวงตาก็เหมือนกัน ถ้าเราจะทาอายแชโดว์นะคะ ให้สีออกมาแล้วก็มีความสวยแล้วก็มีความกลืนนะคะ เราก็ต้องลงสีอ่อนก่อนให้เต็มเปลือกตา อันนี้พี่กบลงสีนวลนะคะ สีไข่นวล แล้วสีนี้อนุญาตให้ลงมาที่ขอบตาล่างได้นะคะ เพื่อทำให้บริเวณใต้ตาอาจจะมีความหมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เขาดูแบบมีแสงเงาที่สว่างมากขึ้นนะคะ พอเราลงสีอ่อนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็ใช้สีที่สองที่พี่บอกแล้วไงว่าเรามีความมืดมาเป็นส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ตาเราก็บวมอีกต่างหาก เราก็เลยมาใช้สีน้ำตาลเนี่ยสีเดียวนะคะ แตะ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  แล้วทุกครั้งที่แตะสีเข้มนะคะ อย่าลืมว่าต้องมาพักที่จานพักสี ก็คือตรงหลังมือตรงนี้ เคาะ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 ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยลงไปที่เปลือกตาของเรานะคะ